ตอนที่สี่ อาการผิดปกติจากการทำพีดีและการแก้ไขเบื้องต้น พบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ จากหลายๆตอนที่ผ่านมาท่านผู้ชมคงได้รู้จักและทำความเข้าใจในเรื่องของโรคไตกันพอสมควรแล้วนะครับ
ครับและตอนที่แล้วพวกเราได้อธิบายเกี่ยวกับการล้างไตทางช่องท้องไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้ก็จะมาเสริมความรู้ให้มากขึ้นอีกนิดนึงเกี่ยวกับอาการผิดปกติที่ควรทราบและการแก้ไขเบื้องต้นสำหรับการล้างไตทางช่องท้องนะครับ
ซึ่งความผิดปกติเหล่านี้เกิดจากหลายสาเหตุนะครับ
ถ้างั้นเราไปชมการ์ตูนกันเลยนะครับ
ในการล้างไตทางช่องท้องอาจเป็นไปได้ว่าจะมีความผิดปกติเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ หนึ่ง การอักเสบติดเชื้อในช่องท้อง อาการก็คือน้ำยาที่ถ่ายออกมาจากช่องท้องดูข้นหรือมีเยื่อปนหรือมีไข้เกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส มีอาการปวดเสียดในช่องท้องคลื่นไส้อาเจียนหรือท้องเสียโดยที่ไม่ได้เกิดจากอาหารเป็นพิษและน้ำยาที่ถ่ายออกมาขาดทุนหรือมีปริมาณน้อยกว่าปกติครับซึ่งเกิดจากการเล็ดลอดของเชื้อโรคภายนอกร่างกายเข้ามายังช่องท้องของคนไข้ครับ
ฟังแล่นาคีคลานนะครับแล้วไอ้แล่คือเชื้อโรคอะ
ครับเชื้อโรคก็คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆที่เรามองไม่เห็นโดยตาเปล่าครับและมักอาศัยอยู่ตามผิวหนัง ภายในโพรงจมูกซอกเล็บ ฝ่ามือ บนอุปกรณ์ต่างๆและในสิ่งแวดล้อมและเมื่อลุกลามเข้ามาในช่องท้องก็จะก่อให้เกิดการอักเสบเรียกว่ามีการติดเชื้อครับหากการติดเชื้อรุนแรงอาจทำให้คนไข้ช็อกช่องท้องพังและเสียชีวิตได้ครับ
โอ้และเชื้อโรคหม้อเนี่ยบุกเข้ามาในช่องท้องได้เพื่อหม้อ
เชื้อโรคอาจบุกเข้ามาตอนผนังลำไส้อ่อนแอเช่นเมื่อมีอาการท้องเสียหรือท้องผูกหรืออาศัยช่วงที่เกิดการพลั้งเผลอมีความผิดพลาดในขั้นตอนการทำแผล ล้างมือหรือการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาดังนี้ครับ หนึ่ง ล้างมือไม่ถูกต้องล้างไม่สะอาดหรือไม่ได้ล้าง
สอง เปลี่ยนท่าน้ำยาพีดีไม่ถูกวิธีลัดขั้นตอน เพ้อเรอปล่อยให้ปลายซ้ายหรือปลายคอต่อสัมผัสกับสิ่งสกปรก
สาม ห้องที่ใช้เปลี่ยนถ่ายน้ำยาล้างน้ำยาหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาอับชื้นไม่สะอาดมีฝุ่นจับ
สี่ ใช้น้ำยาพีดีไม่มีคุณภาพหมดอายุมีรอยฉีกขาด
ห้า ช่องทางออกของสายเท่งคอมีการอักเสบติดเชื้อ
หก กินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะบูดลุงไม่สุกหรือมีแมงวันตอมมีภาวะท้องเสียหรือท้องผูกเรื้อรัง
เมื่อคนไข้เกิดอาการติดเชื้อให้รีบนำน้ำยาทุ่งแรกที่พบว่าค่อนไปพบแพทย์อย่าทิ้งไว้นานครับไม่อย่างนั้นอาจจะต้องผ่าเอาไส้เท่งคอบออกหญิงจะเป็นเหลืองใยได้นะครับ
ครับสำหรับการรักษาอาการติดเชื้อคนไข้ต้องได้รับยาปฏิชีวนะสิบสี่หรือยี่สิบเอ็ดวันขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อโรค
หมออาจผสมยาปฏิชีวนะในน้ำยา พี ดี หรือให้ทางหลอดเลือดดำครับก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการติดเชื้อและที่สำคัญขณะทำการรักษาคนไข้ต้องมาส่งน้ำยาตรวจตามนัดทุกครั้งและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับ
ครับเราสามารถป้องกันการติดเชื้อของเยื่อบุผนังช่องท้องได้นะครับแต่ถ้าคนไข้มีการติดเชื้อถือว่าเป็นภาวะเร่งด่วนที่ต้องรีบไปหาหมอนะครับ
ใช่ครับเพราะการอักเสบติดเชื้อในช่องท้องอาจทำให้เยื่อบุผนังช่องท้องพังเสียหน้าที่ไม่สามารถดึงน้ำออกจากร่างกายได้เกิดลำไส้อุดตันมีก้อนน่องตามมาและอาจเป็นอันตรายถึงขั้นช็อกและเสียชีวิตได้เลยนะครับ
และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญอย่างแรงเลยคือห้ามนำน้ำยาพีดีที่ผสมยาปฏิชีวนะแล้วทิ้งเอาไว้ในรถที่จอดกลางแจ้งเป็นอันขาดนะครับเพราะความร้อนจากแสงแดดจะทำให้ยาปฏิชีวนะในน้ำยาเสื่อมประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อทำให้รักษาโรคไม่หายนะครับ
สอง การติดเชื้อที่แพร่ช่องทางออกของท่อล้างไตและสายเท่งคอบลักษณะการติดเชื้อที่ช่องทางออกของสายเท่งคอบคือแผลแดงมีน่องไหลปวดหรือกดเจ็บครับ
แผ่นเดียวกันนะครับให้รีบมาหาคุณหมอก่อนที่เชื้อจะลุกลามเข้าไปในช่องท้อง
สำหรับสาเหตุการติดเชื้อของช่องทางออกก็คือ หนึ่ง คนไข้ล้างมือไม่ถูกต้อง ไม่ล้างมือก่อนทำแผล
สอง แกะเกาแผลหรือแผลโดนกดทับเป็นเวลานาน
สาม สายเท่งคอบโดนกระชากถูกดึงรั้งหรือดึงสายไม่แน่น
สี่ ทำแผลไม่ถูกต้องไม่ทำแผลหรือปล่อยให้แผลอับชื้นเป็นเวลานาน
ห้า ลงแช่ในอ่างอาบน้ำเล่นน้ำในน่องน้ำธรรมชาติหรือไม่ยอมทำแผลทันทีล้างอาบน้ำหรือล้างว่ายน้ำเสร็จ
สำหรับการรักษาแผลติดเชื้อก็คือต้องทำแผลวันละหนึ่งถึงสองครั้งและทุกที่ที่แผลเปียกชื้น
ห้ามแกะสะเก็ดและคราบเลือดที่แผลโดยเด็ดขาด
ทายาฆ่าเชื้อก่อนปิดผ้าก๊อซ และกินยาปฏิชีวนะตามที่หมอแนะนำ
ควรตรึงสายให้แน่ระวังไม่ให้สายถูกดึงรั้งหรือสามารถยกไปมาได้ง่ายห้ามอาบน้ำให้ใช้วิธีเช็ดตัวหรืออาบทีละครึ่งตัวแทนครับ
การรักษาจะได้ผลดีถ้าคนไข้ปฏิบัติตามคำแนะนำของหมออย่างเคร่งครัดนะครับ สาม หากสายน้ำยาพีดีหลุด รั่วหรือขอต่อสัมผัสกับสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคจากสิ่งแวดล้อมภายนอกต้องรีบปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง หยุดทำพีดี สอง ปล่อยน้ำยาพีดีออกจากช่องท้องให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ระวังไม่ให้น้ำยาพีดีปนเปื้อนเชื้อโรคแล้วไหลย้อนเข้าไปในช่องท้องของคนไข้ สาม หนีบปลายสายบริเวณที่ต่ำว่ารอยรั่วหรือจุดปนเปื้อนด้วยแคมหรือด้วยการหักพับสายและรัดด้วยหนังยางเพื่อกันไม่ให้น้ำยาที่ปนเปื้อนเชื้อโรคแล้วไหลเข้าช่องท้อง นำผ้าก๊อซชุบน้ำยาโพวิดินพันรอบส่วนที่มีปัญหาแล้วรีบไปโรงพยาบาลพร้อมนำสายทรานสเฟอร์สำรองมาให้คุณหมอเปลี่ยนเร็วๆนะครับ
สี่ ถ้าน้ำยาพีดีไม่ไหลเข้าช่องท้องเมื่อคลายตัวล็อก
ให้แล่ว่ามีสายหักพับตรงไหนมังหรือมีการอุดตันภายในส่วนใดส่วนหนึ่งของท่อให้หยอกทุ่งน้ำยาสูงขึ้นรั่วบีบทุ่งเพื่อเพิ่มความเร็วในการไหลของน้ำยาและอาจอียับแล่ดูนะแขนแข้งซ้ายเป็นขวาหรือเดินไปเดินมาแต่ว่าถ้าลองทุกอย่างแล้วยังไม่ได้พ้นหรือว่ามีปัญหาน้ำยายังไม่ไหลออกจากช่องท้องเลยให้รีบไปหาหมอเลยนะครับอย่าหาทางแก้ด้วยตัวเองนะครับ
และข้อห้าครับหากน้ำยาพีดีที่ถ่ายออกมาทั้งวันรวมกันแล้วขาดทุนมากหรือมีปริมาณน้อยผิดปกติรวมกับมีอาการบวมตามแขนขาเยื่อหนังตาและน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นรวดเร็วถ้าเป็นมากอาจแน่นหน้าอกและหายใจไม่สะดวกเวลานอนหลับ
สิ่งที่ควรทำก็คือลดปริมาณน้ำดื่มและกินให้น้อยลงเลยงดของเค็มหรือลดเกลือโซเดียมในอาหารให้เหลือหน่อยว่าสองกรัมต่อวันและเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของน้ำยาพีดีวันละ หนึ่งถึงสอง ถุงและรีบไปหาหมอนะคะเพราะการใช้น้ำยาพีดีความเข้มข้นสูงต่อเนื่องหลายวันนั้นจะทำให้ผนังช่องท้องพังและไม่สามารถทำพีดีได้เลย
เพราะไตของคนไข้โรคไตเรื้อรังจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนปริมาณปัสสาวะตามปริมาณการดื่มน้ำได้ดื่มน้อยหรือดื่มมากก็ขับเท่าเดิมดังนั้นจึงต้องระมัดระวังในการกินน้ำและการรับประทานอาหารเค็มดังนี้ครับ
สำหรับผู้ใหญ่ควรดื่มน้ำเข้าสู่ร่างกายวันละห้าร้อยมิลลิลิตรบวกกับกำไรรวมจากน้ำยาพีดีที่ได้ในแต่ละวันบวกกับปริมาณปัสสาวะทั้งวันจำไว้นะครับการนับปริมาณน้ำที่บริโภคต้องรวมน้ำจากอาหารน้ำแกงน้ำซุปน้ำในผลไม้และน้ำจากเครื่องดื่มต่างๆด้วยนะครับทางที่ดีควรมีกระบอกตวงน้ำดื่มประจำวันของตัวเองไว้นะครับ
หก ผู้ป่วยบวมน้ำมีสภาวะน้ำเกินก็อาจจะเป็นเพราะกินน้ำมากกว่าน้ำที่ออกจากร่างกายหรือกินอาหารที่มีรสเค็มซึ่งจะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น บวมตรงนั่งตา ล่างมือล่างตีนเหนื่อยหายใจลำบากและความดันสูงสังเกตภาวะบวมในระยะเริ่มแรกได้จากน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมากกว่าอาทิตย์ละครึ่งกิโลหรือเดือนละสองกิโลควรลดปริมาณน้ำที่กินจำกัดอาหารเค็มและเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของน้ำยาพีดี
ผู้ป่วยสามารถตรวจสอบสมดุลน้ำในร่างกายได้โดยการชั่งน้ำหนักและวัดความดันทุกวันนะครับ
แต่ถ้าหากอยู่ในภาวะขาดน้ำก็เป็นเพราะว่ากินน้ำน้อยว่าที่ออกจากร่างกายครับคนไข้จะเกิดอาการวิงเวียนผิวแห้งความดันเลือดต่ำให้รีบมาพบหมออย่าแก้ไขเองนะครับ
คนไข้ล้างไตทางช่องท้องส่วนใหญ่ต้องฉีดแล้วก็กินยาต่อเนื่องหลายชนิดดังนี้ หนึ่ง ยากระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงหรืออิริโทโปอิติน สอง ยาลดความดัน สาม ยาลดความเป็นกรดในเลือด สี่ ยาจับฟอสเฟตได้แก่ยาแมกแคลเซียมยาแมกอลูมิเนียมซีวีลาเมอร์และยาแลนทานัม ห้า ธาตุเหล็กและวิตามินบำรุง หก ยาต้านเกล็ดเลือดและแจ็ดยารักษาโรคประจำตัวอื่นๆเช่นยาเบาหวานยาเกา ยาลดไขมันเป็นต้นจึงควรจดจำชื่อยาและศึกษาขนาดวิธีการใช้ข้อควรระวังและอาการผิดปกติของยาที่ตนได้รับ
หากเกิดสิ่งผิดปกติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับยาต้องรีบแจ้งให้คุณหมอเภสัชกรหรือพยาบาลที่ดูแลรับทราบนะครับเพื่อจะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีก่อนจะเกิดอันตรายร้ายแรง
คนไข้ไม่ควรซื้อยาวิตามินหรืออาหารเสริมมากินเองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากคุณหมอนะครับเพราะจะทำให้ยานั้นไปตีกับยาที่คนไข้กำลังได้รับหรืออาจเกิดการสะสมในร่างกายทำให้เป็นอันตรายได้นะครับ
หากคนไข้ไม่สามารถกินยาในปริมาณที่คุณหมอสั่งได้ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใดก็ตามควรจะแจ้งให้คุณหมอหรือพยาบาลทราบเพื่อจะได้ปรับการรักษาให้เหมาะสมกับคนไข้ครับ
ถ้ามีอาการผิดปกติเมื่อเปลี่ยนยา คนไข้ควรจะจำชื่อยาและอาการผิดปกติและแจ้งให้หมอหรือพยาบาลทราบทุกครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้คุณหมอท่านอื่นจ่ายยาตัวเดิมซ้ำลาว
และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับยาก็สามารถสอบถามได้จากคุณหมอคุณเภสัชหรือพยาบาลที่ดูแลคนไข้ได้เลยครับ
เรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากกับฟันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับฟันช่วยในการบดเคี้ยวทำให้เรากินข้าวได้ร้อยแต่ถ้าไม่แลให้ดีๆโรคฟันผุและโรคเหงือกอักเสบอาจเป็นสาเหตุของการติดเชื้อในช่องท้องได้นะครับ
คนไข้ต้องไม่ลืมดูแลความสะอาดของช่องปากและสุขภาพฟันให้ดีโดยการแปรงฟันให้ทุกวิธีอย่างน้อยวันละสองหนหลังตื่นนอนและก่อนเข้านอนครับใช้ไม้ขัดฟันอย่างน้อยวันละครั้งในช่วงก่อนนอนการแปรงฟันอย่างเดียวไม่สามารถทำความสะอาดซอกฟันได้ทั่วถึงหลีกเลี่ยงของหวานลูกอมน้ำอัดลมสูบยาหรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
และไปหาหมอฟันอย่างน้อยปีละสองครั้งนะครับ
เวลาไปพบหมอฟันก็ต้องบอกเขานะครับว่าเราเป็นโรคไตวายและได้รับการล้างไตทางช่องท้องเพราะคุณหมอจะได้วางแผนการรักษาอย่างรอบคอบไม่ให้เกิดอันตรายต่อคนไข้ครับ
เพื่อให้การรักษาได้ผลคนไข้ควรไปหาหมอตามนัดอย่างเคร่งครัดนะครับ
ถูกเพ่งล่ะครับและก็ควรจะเตรียมตัวก่อนพบคุณหมอดังนี้นะครับควรมีบันทึกเตือนก่อนวันนัดสองถึงสามวันจะได้เตรียมตัวก่อนไปพบคุณหมอครับ
การนัดตรวจบางที่ก็อาจจะมีการเก็บปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาด้วยแต่หากปัสสาวะเพียงวันละครั้งหรือหน่อยว่าก็ไม่ต้องเก็บมานะครับ
เตรียมสมุดบันทึกดุลน้ำยาพีดีมาให้คุณหมอตรวจเช็คด้วยนะครับ
เตรียมสมุดบันทึกระดับน้ำตาลในเลือดความดันและน้ำหนักตัวหากคนไข้จดเอาไว้คนละเล่มกับสมุดบันทึกดุลน้ำยานะครับ
จดบันทึกอาหารที่รับประทานในช่วงสามวันคือวันธรรมดาสองวันวันหยุดหนึ่งวัน
เตรียมคำถามหรือข้อสงสัยที่ต้องการถามหมอไปด้วยนะครับ
งดน้ำและอาหารตามที่ระบุในใบนัด เมื่อถึงวันนัดพบคุณหมออย่าลืมนำสมุดบันทึกดุลน้ำยาน้ำตาลในเลือดน้ำหนักตัวและบันทึกอาหารสามวันมาให้พร้อมนะครับ
พร้อมนำปัสสาวะและนำยามาให้ตรวจตามที่คุณหมอสั่งไว้ในใบนัดด้วยนะครับ
ควรงดน้ำและอาหารหลังตีสิบกลางคืนคืนก่อนที่จะถึงวันนัดจนถึงเวลาเจาะเลือดในตอนเช้าของวันนัดเพื่อให้คุณหมอได้เจาะเลือดและตรวจระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดและควรนำอาหารและยามาที่โรงพยาบาลขณะรอตรวจด้วยนะครับ
อย่าลืมปฏิบัติตามคำแนะนำของพวกเราเพื่อให้การรักษาได้ผลดีนะครับ
พันพลื้อพันพลื้อการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมและการล้างไตทางช่องท้องก็เป็นเพียงการบำบัดทดแทนไตไม่ได้ทำให้คนไข้ให้ขาดจากโรคไตจึงต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตหรือจนกว่าจะได้รับการปลูกถ่ายไต ร่างกายคนเราก็เหมือนกับรถยนต์นะครับต้องดูแลรักษาตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอตรงไหนพังก็ต้องซ่อมหากเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไปอย่าให้ถึงกับซ่อมไม่ได้แก้ไม่ทันนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องวางแผนผ่าตัดปลูกถ่ายไตครับรักษาทางร่างกายและจิตใจให้ดีอยู่เสมอทางอาหารกายและอาหารใจรับเอาแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์และมีคุณภาพนะครับจะได้ดีทางกายใจแข็งแรงนะครับ
ใช่แล้วครับพวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ